โชคลาภเกี่ยวกับมีคนเอาของกินมาให้
อืม
มีคนพาไปเลี้ยงอาหารหรูๆ
อืม
มีคนพาไปเที่ยวโรงแรม พาไปเที่ยวสถานที่สวยงาม
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้จะมาพูดกันถึงดาวศุกร์มหาจักรแรงเรื่องรักและความรวย สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู ซึ่งเป็นเจ้าภาพรับดาวศุกร์ในครั้งนี้เลยนะครับ
ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับ และเนื่องจากดาวศุกร์มาทับลัคน์ของชาวราศีธนูมันจึงแผ่เรื่องของอะไร
เสน่ห์
เสน่หาเมตตามหานิยมอันร้อนแรงมากจึงสนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยครับเลขเสน่ห์ออร่าแสงสว่างเจิดจรัสแผ่ออกจากรัศมีกาย
อ่า
สรรพางกาย
อ่า
หนึ่งเก้าสามจะทำให้ชีวิตคุณสว่างขึ้น
อืม
อ่าร่างกายสว่างเดินไปไหนนี่โอ้โหเขาเรียกว่าแผ่ออร่าไปทั่ว รู้กันทั้งซอยว่าคุณเดินมาอ่า
อ่าเดินไปไหนใครรู้จัก
หนึ่งเก้าสามนี่โลกต้องรู้ว่ากูอยู่นี่อ่าหนึ่งเก้าสามมันเป็นเลขแห่งชื่อเสียง
อืม อืม
ความโดดเด่นอ่า ดังนั้นไม่ว่าเพจคุณเว็บคุณช่อง YouTube คุณจะอยู่หลืบไหนของระบบอินเทอร์เน็ตถ้าคุณใช้หนึ่งเก้าสามปุ๊บทุกคนต้องรู้ว่ามีคุณอยู่
อืม นะ
ฮ่า
มา
สัมภากรก็รู้ด้วยเช่นกัน
<laughs>
<laughs> เพราะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ใครก็รู้จักเรานะครับ
สองสามเก้าอีก
มีเลขเก้าสามและสามเก้าถึงสองคู่เลขนี้จะทำให้ราศีธนูมีความกระตือรือร้นมีโชคแห่งชัยชนะแข่งขันอะไรก็มักจะได้รับเลือก
อืม อืมอืม อืม อืม
เป็นแคนดิเดตอะไรก็ตามแต่ประกวดอะไรก็ตามแต่จะมีความเป็นที่หนึ่งได้รับเลือกอ่า
อืม
ไม่เข้าไม่เข้าเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องได้เข้ารอบใดรอบหนึ่ง
นี่
อ่าประมาณนี้อ่านี่คือพลังของเลขนี้นะครับ สำหรับชาวราศีธนูที่เป็นเจ้าภาพรับดาวศุกร์ที่มาเป็นองค์เกณฑ์
อืม
มาปกป้องคุ้มครองชีวิตอ่ามามอบโชคมอบลาภให้แถมเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ
อืม อ่า
ด้วยเห็นไหมอ่าก็เป็นโชคลาภที่เกิดจากดาวศุกร์คืออะไรโชคลาภเกี่ยวกับอะไรบ้างโชคลาภเกี่ยวกับมีคนเอาของกินมาให้มีคนพาไปเลี้ยงอาหารหรูๆมีคนพาไปเที่ยวโรงแรมพาไปเที่ยวสถานที่สวยงาม
อืม อืม อืมความรู้สึกคุณเนี่ย
อ่าไปไหนคนขับรถให้
อืม
อ่าคนขับรถให้อ่ามีคนอาสา
มีความฟินมีความเป็นมีความมีเสน่ห์ในตัวนะโอ้โหทุกอย่างมันได้มาง่ายๆเพราะว่าศุกร์เป็นลาภะด้วยโอ้โห
อ่า เป็นลาภะด้วยแม้จะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยก็อาจจะหมายถึงว่าไอ้โชคลาภที่ได้มามันอาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจอยู่บ้าง
สิ่งที่เออ อืม อืม
แต่ไม่ถูกใจยังไงก็ไม่ถูกใจแบบกินหรูอ่ะ
อ่า
ว่าไม่ค่อยอยากจะไปกับไอ้คนนี้เลยเว้ยแต่เออมันเลี้ยงไวน์สักห้าขวดก็ไปสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> อ่ะ
เออ
แล้วก็การที่ดาวศุกร์ประทับลักษณ์เนี่ยนะแล้วเป็นมหาจักรเนี่ยของราศีธนูเนี่ยมันก็โอ้โหมันก็เรียกว่าในการทับตัวเนี่ยมีความเป็นตัวเองก็รู้สึกดีอยู่แล้วแล้วก็มีการติดต่อที่ดีมาก
มันจะ อ่า อ่า
อ่ามีดาวพฤหัสที่มันอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะโอ้โหมันมันแสดงว่าการติดต่อของของตัว ราศีธนูเองเนี่ยซึ่งเป็นซึ่งเป็นเลขห้าเลยนะเป็นดาวพฤหัสก็โอ้โหมีการติดต่อประสานงานดีมากการประสานงานในเรื่องของที่ทำงานหรือการที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้ใครเนี่ยก็ทุกอย่างก็ดูแต่ราบรื่นเพราะดูแล้วเหมือนตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคีย์หลักในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับองค์กรหรือให้กับงานในช่วงนี้แต่ดูทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จและราบรื่นอ่าอันนี้ก็มันจะเป็นลักษณะ
อ่า อ่า ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสนุกสนานอ่าความสุขดังนั้นช่วงนี้ราศีธนูจะคิดบวกผิดปกติไม่ใช่พร้อมบวกนะคิดบวกคือมองอะไรในแง่ดีมากขึ้น
อืม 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 อ่า อืม
จากที่เมื่อก่อนเห็นอะไรก็มองเป็นปัญหาไปหมดพอช่วงนี้ศุกร์มาทับอันนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสของจริงนะ
อืม อ่า นี่อ่า
อ่าจะไม่ใช่แบบการพลิกโอกาสเป็นวิกฤตนะแต่ช่วงนี้พอศุกร์ทับลัคเห็นอะไรสามารถมองเป็นโอกาสได้ง่ายขึ้น
<laughs> อืมนะอ่า
แล้วมันเห็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะไม่ใช่ว่าเสแสร้งทำเป็นคิดดีไม่ใช่
ใช่
อยู่ๆมันเห็นแล้วมันมองเห็นเป็นความสุขไปหมดนะ
อืม
ในอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนอาจจะไม่รู้สึกว่าสำคัญอยู่ๆธนูอิน
มา อืม
ไปกินข้าวแช่ปากเกร็ดราศีธนูอยู่ๆซาบซึ้งกับความงดงามของธรรมะขึ้นมาอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะมี feel นี้เกิดขึ้น
เป็น อ่า อ่า มันก็ มันจะเป็นเรื่องของช่วงจังหวะที่อาจจะราศีธนูอาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเลยนะเพราะว่าปกติราศีธนูเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนอ่ามันก็จะแบบว่าโอ้โหมีวิธีคิดที่แบบหนึ่งตั้งเป้าแล้วก็ไปให้ถึง
วิธีคิด ตั้งเป้าแล้วทำแต่พอดาวศุกร์มาทับก็ยังก็ยังตั้งเป้าอยู่นะแต่มันทำแล้วมีความสุขขึ้น
นั้น อ่า อ่าตั้งเป้า อ่าใช่แต่ว่าจะมีความสุขคือความเครียดอ่ะมันจะน้อยลงมันจะมีมุมมองที่มีการสนับสนุนให้ให้การตั้งเป้าตรงนั้นน่ะมันมันลด
คือขยัน อ่า
pressure ต่างๆแล้วก็เอามุมบวกเข้ามา
ลด pressure ลดความกดดันอ่า
เออเอามุมบวกเข้ามาในการสร้าง
แต่เนื่องจากว่ามัน พลังของมหาจักรที่แบบว่าฟักตัวให้เป็นใหญ่ใช่ไหม
อืม
อยากจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ย
อืม อ่า
มันจึงมีความกระตือรือร้นและความต่อสู้ขยันอยู่แต่ว่ามันจะเป็น feel ที่ไม่กดดัน
อ่า
ทำแล้วฟิน
อืม
อ่าทำเยอะเหมือนเดิมแต่ฟินทำแล้วมีความสุขไม่ได้ทำแล้วเครียดเครียดกูไม่ทำดาวศุกร์จะเป็นอย่างนี้
อ่า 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 อ่า
เออมันจะเป็น
นี่
feel อย่างนี้นะครับ
เป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนวิธีคิดของราศีธนูเลยนะอ่านี่
ของราศีธนูนะช่วงนี้รู้สึกมองอะไรก็มองอะไรก็ซาบซึ้งดื่มด่ำง่ายๆนึกออกปะ
อืมนะ
เออไปกินข้าวไปไปกินอะไรดีอะไปกินกุยช่ายราชวัตรหรือไปกินขนมหรือว่าจะไปกินขนมหวานที่บางลำพูหรือข้าวแช่ที่ปากเกร็ด
นะก็ก็ฟิน ใน นี่
อยู่ๆก็รู้ซึ้งถึงความงดงามของชีวิต
นี่
เออมันอะไรก็ไม่รู้อยู่มันมันมันเป็น feel อย่างเงี้ย
ช่างบรรเจิดมองทุกอย่างเป็นบวกหมดเลยอ่าถือว่านี่
มันเจิด มองอะไรเป็นสุนทรียะหมดอ่า
เป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีครับอ่าขอให้โชคดีนะครับอ่าชาวราศีธนู เราสองคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ